ต่อไปจะได้สีอะไรเดาสิ
เหลือง
ฟ้าใครทายผิดจ่ายคนละ100 1 2 3ฟ้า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  สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มสีกินอาหารกันค่ะทุกคนสุ่มสีกินอาหารคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรค่ะ เราเลือกไม่ได้เราก็เลยเฮ้ยสุ่มกินดีกว่า ถ้าสุ่มธรรมดามันก็จะธรรมดาไปไง เราก็เลยเลือกมา8สีค่ะ แล้วก็ถ้าเราสุ่มได้อะไรเราก็จะเลือกอาหารที่เป็นสีนั้นแล้วก็กินแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีอาหารสีที่เราสุ่มได้อยู่ในตลาดนี้หรือเปล่าก็น่าจะมีนะเพราะร้านอาหารเยอะมาก
อืม ใช่
เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันดีกว่า แต่ว่าก่อนที่จะไปสุ่มนะคะ ฝากทุกคนกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเรา แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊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 งกันนะคะ เวลาคลิปสนุกสนุกมาเนี่ย ทุกคนจะได้มาดูแบบ ความเร็วแสง <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า ทั้งหมด 8 สีนะคะ ดำแดงฟ้าเขียวม่วงเหลืองขาวชมพู สีแรกที่เราจะได้กินคือสี เฮ้ย สีชมพู ไปค่ะ ไปตามหาอาหารสีชมพูกัน เราเจอสีชมพูแล้ว นี่ค่ะเราเจอสีแดงแล้วทุกคน เอาแตงโมชิ้นหนึ่งค่ะเท่าไหร่คะ สีแดงคือแตงโม แตงโม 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 นี่ค่ะ หวานมากอ่ะ หวานกว่าขนมเมื่อกี้
<laughs> ของดีของดี
จริง หิวแหละดูออก ดูออกปะ
ดูออก
กินเสร็จเราก็ต้องใส่แมสตลอดเวลาค่ะทุกคน เฮ้ย ใครบอกกินเสร็จยังไม่เสร็จ สุ่มต่อค่ะ สีม่วง ไปตามหากันค่ะ เจอสีม่วงแล้วค่ะทุกคน นี่เลย ไดฟุกุมันม่วง สีม่วงไหม มันม่วงลูกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ไดฟุกุสีม่วงค่ะทุกคน รู้ไหมอ่ะ เมื่อกี้ไปเช็ดปากมา
ตอนแรกเห็นข้างนอกมันม่วง
เกือบไม่ได้กิน เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ ตกใจ
จะบอกว่ามันม่วงมันไม่ได้เห็นเป็นสีม่วงมากนะข้างนอกข้างในม่วงมากเลย
ม่วงมาก
สวยสวยมาก
มากหมายถึงมันม่วง
ๆแจ่มใส
มาค่ะ เดี๋ยวเราสุ่มสีต่อไปดีกว่า ต่อไปคือสี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีดำอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ
ก็ได้สีดำไปหาดู
ไม่ต้องหาหันไปก็เจอแล้วไปค่ะ เจอสีดำแล้วค่ะทุกคนนี่เลยเอาเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มค่ะนี่ดำสนิทเลยครับไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะสีดำ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยน่ากินอ่ะ ดีอ่ะหากินง่ายมากเลยอ่ะต่อไปจะได้สีอะไรเดาสิ
เหลือง
ฟ้าใครทายผิดจ่ายคนละ100
โอ้แล้วถ้าผิดทั้งคู่
ไม่มีใครจ่าย
โอเค
1 2 3ฟ้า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 
ทำไมอยู่ดีก็เสียตังค์100วะ
ตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะดวงเหมือนรู้อ่ะ
มันเศร้าอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะขอสัก1,000
100ก็เสียใจแล้ว
100ก็ดีแล้วไปค่ะตามหาขนมสีฟ้ากันต่อดีกว่าอุ้ยไม่ต้องจ่ายสีนี้ เราเจอสีฟ้าแล้วค่ะทุกคน เอาบลูฮาวายโซดาค่ะเอ้ยจริงๆไม่ต้องตามหาก็ได้นะสีฟ้า
จะกินอะไรโอ้เดี๋ยวก็เมาตายอ่ะ
เนี่ย
คือไม่ได้เมาอย่างเดียวตายด้วย
<laughs> ได้สีฟ้าแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยนี่ก็ฟ้าทิชชู่เปียก
กิน โอ้ดึงออกมามันสีขาวเสียดายเนาะ
ถ้าสีฟ้านี่กินไปแล้วนะ
ก็จะให้กินอยู่แหละ
<laughs> ทำไมดูเกี้ยวกาดอะเสียเงิน100อะ
เออ
<laughs> อุ้ย
อยู่ดีไม่ว่าดีเป็นคนท้าก็ไม่ใช่เสียตังค์ซะงั้น
แก้วนี้ใครจ่ายเนาะ
แจ่มใสจ่าย
เงินใคร <laughs> นี่ค่ะแบงค์ร้อยปิวไปแล้วครับ <laughs> ขอบคุณค่ะเท่าไหร่นะคะ19 บาทราคาดีมากอ่ะทุกคนแก้วละ19 บาทเองอ่ะทุกคน โอ้ยเสียง <laughs> เจาะ ชื่นใจ อร่อยมากอ่ะชื่นใจมาก
เมื่อกี้บ่นกำลังร้อนๆพอดีเลย
มาค่ะสุ่มต่อเพราะว่ายังไม่อิ่ม1 2 3เฮ้ยเฮ้ย ว้ายเสียดายเนาะเมื่อกี้ใครเลือกสีเหลืองนะ
นั่นมันมาช้าไปนิดนึงอ่ะ
<laughs> ตามหาสีเหลืองกันดีกว่าค่ะทุกคนว้า
โหมันไม่มาเมื่อกี้วะ
<laughs> ตามหาสีเหลืองกันดีกว่าค่ะทุกคนไป เจอสีเหลืองแล้วค่ะทุกคน เอาเกี๊ยวไม้หนึ่งค่ะ ขนมจีบไม่ใช่เกี๊ยว <laughs> ขนมจีบไม้หนึ่งค่ะเอากุ้งค่ะ มองยังไงเป็นเกี๊ยวอ่ะเมื่อกี้
นั่นน่ะดิ
สงสัยอยากกิน ขนมจีบจีบเราหน่อยโอ้ยมีคนจีบ
แล้วถ้าจีบไม่ติดอ่ะ
นี่ไงจีบไม่ติด
โอ้
อันนี้จีบติดแล้วเอาจริงๆว่าสนุกอะอยากสุ่มอีกสัก8 ล้านรอบ
เอาเป็นกุ้งใช่ไหมคะลูกค้า
เกี๊ยวกุ้งค่ะเอ้ยไม่ใช่จีบกุ้งค่ะเอาอีกแล้วเกี๊ยวกุ้งอีกแล้ว ทานเลยค่ะ
เอาเป็นถ้วยไหมคะ
ได้ค่ะเฮ้ยตรงนี้เหมือนได้อบซาวน่า หน้าใสเลยตอนนี้
หน้าค่ะ
ได้อ่างหน้าค่ะนี่ค่ะขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวเราจะมากินสีเหลืองกันค่ะทุกคน เหลืองขนมจีบกุ้งนะคะเอาจริงป่ะพูดเกี๊ยวกุ้งไปประมาณ3 รอบอะเมื่อกี้
สังเกตไหมว่านี่คือของคาววันแรกที่ได้กิน
ใช่ รู้สึกสดชื่นที่ได้กินของคาว
ก็มีคนเดียวในประเทศเนี่ยแหละเขามีแต่สดชื่นที่ได้กินผลไม้ของหวาน
ทำไมอ่ะ แนะนำว่าอย่ากินเยอะเหมือนเรานะคะแก้มตุ๋ยเลย
<laughs>
อร่อยค่ะ ชิ้นใหญ่มากเคี้ยวไม่หมดแล้วพี่ โอ้ยติดคอนี่คือกินน้ำสีฟ้าได้อีกปะ
ได้ไม่ได้ตอนนี้อยู่ในโหมดสีเหลือง
งั้นเดี๋ยวสุ่มอีกสักสีเดี๋ยวใส่แมสก่อน รอบนี้ขอให้ได้สีเขียว เอาเขียวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีขาว น้ำอะไรอ่ะอ๋อนึกออกแล้วไปค่ะเดี๋ยวเราไปตามหาน้ำสีขาวกัน เราเจอสีขาวแล้วค่ะทุกคน เอาแก้วไซส์ M ค่ะนมสดปั่นค่ะทุกคนขาวจั๊วเลยมีวัวด้วยนะที่เนี่ย มอมอ
ฮัลโหล
มอ มอ หุยขาวจั๊วเลย หิวน้ำร่างกายต้องการน้ำอุ้ยมันพอดีมากเลยวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบลงตัวอยากกินอะไรก็ได้กินนึกออกเลยอะไรอย่างเงี้ยหันไปก็อุ้ยเจอสีนั้นอุ้ยเจอสีนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยจ่ายตังค์ก่อน
ให้รู้ไงว่าตลาดนัดที่นี่มีทุกอย่าง
จริงมีทุกอย่างจริงๆนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะอุ้ย มีแอลกอฮอล์ด้วย ล้างมือกัน นี่ค่ะสีขาวจั๊วเลยขาวมาก ขาวแบบใสสะอาด
มีคนยืนจ้องนะว่าต้องอร่อยอะ
ใคร เฮ้ยมันจะกัดหลังเราไม่ใช่แหละ เฮ้ยอร่อย อันนี้อร่อย อร่อยอะอร่อยจริงๆทุกคน
แต่เย็น
ขึ้นสมองอะ มีใครเคยกินน้ำปั่นแล้วแบบขึ้นสมองบ้าง โอ้ย ทำมาจนถึงสีนี้แล้วใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากทุกคนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โอ้ยปวดหัวโอ้ยแป๊บนึงทุกคนร่างกายต้องการของกินอีก
<laughs> ยังไม่อิ่มอีกเหรอ โอ้โห
น่าจะได้อีกสักนิดนึงอ่ะมันยังแบบอีกนิดนึงอ่ะอีกสักสีแล้วกันอีกสักสีของจริง
มา มา
เฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงหูยกินครบทุกสีเลยปะเนี่ย
ขาดสีเขียวมะ
เออใช่ค่ะสีเขียวเพราะสีแดงกินไปแล้วแต่ก็ต้องกินซ้ำตามหาของสีแดงไหม
อืม
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อุ้ย
เนี่ย แดงไหม แดงไหม
โอ้โหฉาน
แดงไหม
มาเลย
เอาอันนี้ไม้หนึ่งค่ะ อ้าวหมดโอกาสแล้วดิเนี่ย
มาเก็บมา
นี่ไส้กรอกแดงค่ะใครชอบกินบ้างไส้กรอกแดง อร่อยนะเนี่ย
ของโปรดอยู่แล้วของโปรดอยู่แล้ว
ใช่ พอละสุ่มพอแล้วค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะแค่แบบสุ่มกินอิ่มเมื่อไหร่ก็หยุดสุ่มแค่นั้นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย